ว่า สภาพเป็นอย่างไร ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือคนจนนั้นเนี่ยจาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สี่ห้า ก็ลดลงมาเหลือประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลดยังไงมันก็ยังเหมือนเดิม นะมาดูภาพที่ หนึ่งจุดสี่ ภาพที่ หนึ่งจุดสี่ สัดส่วนคนจนตามเขตพื้นที่นะคะ เราจะเห็นเป็นเส้นสีน้ำเงินหมายถึงเขตชนบทกับสีดำคือเขตเมือง ทั้งหมดนี้เพื่อจะอธิบายว่าไม่ว่าคุณจะอยู่อีสานภาคกลางกรุงเทพหรือที่ไหน แต่ว่าคนจนอยู่ที่ไหน คนจนจะอยู่ในเขตชนบทมากกว่าเขตเมือง นะ เขตเมืองนั้น มีคนจนไม่ว่าจะแต่ละพื้นที่เนี่ยน้อยกว่านะตั้งแต่ปีสามหนึ่งมาจนถึงห้าห้า ก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน แต่ว่าโปรดสังเกตว่ามันเริ่มใกล้กันแล้วนะคะ ก็คือ อ่าคนจนในเขตชนบทจาก เจ็ดสิบสามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าสามหนึ่ง ลดลงมาเหลือ สิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าห้า นะในปี ห้าห้า นี่เป็นคนจนในเขตชนบทนะแต่ในเขตเมืองจาก สี่สิบสามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ช่องว่างที่มันกว้างเนี่ยทางซ้ายมือนะคะเมื่อปี สามหนึ่ง ระหว่าง เจ็ดสิบสามจุดเก้าเจ็ด หรือ เจ็ดสิบสี่ กับ สี่สิบสาม เนี่ยนะคะห่างกันประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มาณบัดนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องว่างระหว่าง สิบห้าจุดเก้าหก กับ แปดจุดแปด แปดจุดแปด ก็เรียกว่าห่างกันประมาณ ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบ ก็ แสดงว่าในในเมือง ในเมือง นะที่เป็นเส้นสีดำอยู่ข้างล่างนั้นเนี่ยคนจนเริ่มคงที่เราจะสังเกตเห็นว่ากราฟเนี่ยมันไม่ขึ้นไม่ลงสักเท่าไหร่ นะไม่ขึ้นไม่ลงสักเท่าไหร่ อ่าเป็นอัตราที่ที่ลดลงมานะของคนจนเนี่ยน้อยมากแต่ในเขตชนบทนั้นมีการลดที่มากกว่า ลดที่มากกว่าเพราะนั้น เราเพื่อเราจะตอบว่าคนจนอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยนะคะมาภาพที่ หนึ่งจุดสอง เลยค่ะภาพที่ภาพนี้เราจะเห็นว่าในสัดส่วน ถ้าเราเอาวงกลมทั้งหมดคือร้อยส่วน คนจนจะอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งหนึ่งของคนจนทั้งหมดเลย คราวนี้พี่น้อง และท่านผู้ชมทั้งหลาย ชัดเจนแจ่มแจ้งหรือยังคะ ว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันเป็นยังไงแล้วคนจนอยู่ที่ไหน คนจนอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือย้ำอีกครั้ง สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ให้ความผิดพลาดบวกลบไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าอาจจะถึง ห้าสิบ หรือประมาณ สี่สิบ นะแต่ก็เชื่อว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ผ่าน ผ่านการวิจัยมา ทุกทุกรอบ สองปีเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยจะไม่ไม่กระโดดนะคะแล้วเค้กชิ้นที่ ลง เล็กกว่าสักหน่อยก็คือภาคเหนือสีเขียว สีเขียวเนี่ย ยี่สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าคนจนอยู่ที่ภาคเหนือ ยี่สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วจากนั้นเนี่ยลงมาดู สีน้ำเงินคือภาคกลาง นะคะ ภาคกลาง สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อาจารย์ยังงงนิดนึงมันน่าจะเป็นภาคใต้ก่อนนะ แต่แต่ว่าเอาล่ะตัวเลขตัวนี้นี่ของปีห้าห้า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ห้าห้าเนี่ยภาคกลางเนี่ยคนจน นะ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วภาคใต้ สิบสี่จุดสอง ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน แล้ว หนึ่งจุดเก้า คืออะไรกทมค่ะ คนกรุงเทพนี่ทำไมมันรวยกันจังเลยนะคะแต่ว่าอาจารย์มองว่า หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าจนนี่ก็จนลำบากมากนะ คือเขาอาจจะ อาจจะมีรายได้สมมติมีรายได้พอๆกับภาคอีสาน แล้วถามว่ารายได้สมมติว่า สามพัน บาทอยู่กรุงเทพนะ กับ สามพัน บาทอยู่ภาคอีสานเนี่ยใครลำบากกว่า นะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ เราอย่าไปนึกว่ากรุงเทพโอ้โหมีแต่คนรวย ความจริงอ่ะคนที่อยู่กรุงเทพกับภาคกลางเนี่ย ซึ่งมีต้องมีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยนะซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงมีรายได้จริงแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายสูง ก็ ตัวเลขมันไม่ได้ยังไม่ได้สะท้อนความความเป็นจริงทั้งหมดนะคะ ไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงทั้งหมดนะ อ่าต่อไปก็จะเป็นเรื่องสัดส่วนคนจนเมืองกับคนจนในชนบทนะคะ คนจนเมืองกับคนจนในชนบทก็เป็นภาพ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ไปเร็วๆเลยค่ะ นี่นี่ที่ศึกษากันนี่ยิ่งกว่าปริญญาเอกนะคะ ภาพที่ หนึ่งจุดห้า กับภาพที่ หนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งจุดห้า นี่เป็นคนจนในเมืองที่เมื่อกี้เราพูด ก็คือเมืองก็มีอยู่ในกรุงเทพตัวเมืองอ่ะทั้งในกรุงเทพทั้งในภาคกลางภาคเหนือ นะ กทม ก็เป็นภาพคล้ายๆภาพที่แล้วก็คือต่ำสุดนะคะ ต่ำสุดแล้วก็ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือเนี่ย แปลว่าพวกที่อยู่ในเมืองในตัวเมืองนั้นเนี่ย มีสัดส่วนคนจนใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเป็นชนบทแล้วภาคอีสานเนี่ยจนมากกว่าเยอะมาก แต่ในเมืองของภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะใกล้เคียงกัน ส่วนภาคใต้ก็ มีคน รองลงมานะคะมีรองลงมา ภาคกลางนั้นเนี่ยโดยปกติเศรษฐกิจก็จะดีกว่าภาคใต้ นะเศรษฐกิจจะดีกว่าภาคใต้ แต่ว่าคนในเมืองนะก็ก็จึง มีความอะไรคนยากจนเนี่ยก็น้อยกว่าอยู่แล้ว มาภาพที่ หนึ่งจุดหก อย่างรวดเร็วเลยนะคะก็คือคนจนในชนบท เมื่อวัดจากรายจ่าย สีเขียวสูงสุดเข้าใจได้ก็คือภาคอีสานสีชมพูก็เหมือนกันนะ แล้ว ภาคใต้ล่ะ ภาคใต้เนี่ยในบางปีในปีห้าหนึ่ง ยางอาจจะดีขึ้นหรืออย่างไรคนจนก็ลดลงแต่จากนั้นเนี่ยเมื่อปีห้าสี่ราคายางดีคนจนก็ ลดลงแต่ตอนนี้ก็คิดว่าขึ้นมาคงจะคงจะขึ้นมาแน่นอนปีห้าห้าก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นข้อสรุปนะคะ เป็นข้อสรุปที่จะตอบคำถาม ว่า เรามีคนจนเท่าไหร่ ใครคือคนจนนะคะ ใครคือเรามีคนจนอยู่เท่าไหร่เรามีแรงงานสามสิบเก้าล้านนะเรามีคนจนอยู่ รวมรวมกันแล้วยี่สิบสามกว่าล้านหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะยี่สิบสามประมาณ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราคิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนจนเนี่ยประมาณหนึ่งในสี่ แต่ว่าจริงๆถ้าเต้นใช่เต้น ใต้เส้นความยากจนเนี่ยมีประมาณสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้ว ตัวนี้เนี่ยจากตัวนี้แล้วก็คนจนเนี่ยมีอยู่เท่านี้แล้วอยู่ที่ไหนบ้าง มันก็บอกได้ว่าอยู่ในชนบท มากกว่าในเมืองอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยภาคเหนืออันดับสองแล้วก็ตามมาด้วยภาคใต้อันดับสามแล้วตามด้วยภาคกลางอันดับสี่แล้วก็ กรุงเทพลำดับห้า แล้วในทั้งหมดนี้เนี่ยคนจนในชนบทเนี่ยจนมากกว่าในเมือง เอาละค่ะทีนี้ไม่ไม่ ไม่แน่ใจว่าเราจะมีเวลา นะคะสำหรับ พวกเราต่อไป ลองมาที่เป็นสไลด์นะคะ สไลด์โครงสร้างระบบเศรษฐกิจไทย ปีสองห้า ห้าหก ที่เป็นตารางนะคะ ตารางโครงสร้างระบบเศรษฐกิจไทย ปีสองห้าห้าหก ก็คือ จะอธิบายให้เห็นว่า เศรษฐกิจไทยนั้นแบ่งเป็นหลายส่วน เอาอันนี้ก็ได้โครงสร้างระบบเศรษฐกิจไทยปีสองห้าห้าหกนี่เป็นภาพกราฟิก นะ เราจะเห็นขนมเค้ก เราจะเห็นว่าสัดส่วนต่อ จี ดี พี นะสัดส่วน จี ดี พี เพราะส่วนใหญ่เนี่ย จี ดี พี ของเรานั้นนะมันเป็น มูลค่าการส่งออกเกือบทั้งหมดนะ ก็เราอาจจะต้องทิ้งท้ายไว้แล้วสำหรับต่อไปก็ต้องพูดต่อพรุ่งนี้แต่อธิบายเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าคนจนอยู่ในชนบท แล้วแรงงานของเรานั้นเนี่ยเป็นแรงงานภาคการเกษตรจำนวนมากแต่ว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทยนั้นเนี่ย สัดส่วนที่สูงขนมเค้กนี่คืออุตสาหกรรม สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วการค้า ภาคพาณิชยกรรม สิบสามจุดสี่ การขนส่งที่ให้ดูเนี่ยก็คือเกษตรกรรมเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ใน จี ดี พี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหามูลค่าการส่งออกเนี่ย แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวนะในวันพรุ่งนี้เราจะมาอธิบาย ว่าทำไมมันเป็นเช่นนี้ แล้วคนในชนบทนั้นเนี่ย คนในชนบทนั้นเนี่ย แรงงานของเขาเนี่ยมันสร้างมูลค่า ให้กับประเทศไทย อย่างไร แล้ว ตรงนี้เราถึงจะ มาเข้าใจและแก้ปัญหาได้ จากที่เราพูดมาเนี่ยทั้งหมด เราจะเห็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า ประเด็นการเหลื่อมล้ำประเด็นการเหลื่อมล้ำเพราะว่า เรามีตัวเลขตัวเลขหนึ่งซึ่ง เราไม่ได้โชว์แล้วก็พี่น้องก็อาจจะลืมไปแล้วก็คือว่าคนจนสุดนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนรายได้ของประชากรถ้าขึ้นมาสุดท้ายได้ไหมคะ ตารางหนึ่ง สัดส่วนรายได้ประชากร กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคนจนสุดเนี่ยมัน หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และคนรวยสุดเนี่ย สามสิบเก้า จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หาไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตารางวันนี้เยอะก็หมายความว่า เรายังมีความเหลื่อมล้ำอยู่สูงมาก คุณจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร ที่มัน คน สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีรายได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ และคน สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนหัวคนเท่ากันน่ะมันมีหนึ่งจุดกว่าๆเปอร์เซ็นต์ของความเหลื่อมล้ำนั้น ยังตั้งแต่พัฒนาประเทศมาจนถึงปัจจุบัน ความแตกต่าง ระหว่างกลุ่มคนจนกับคนรวยนั้นยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ปัญหาตรงนี้ ว่าคุณจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำอย่างไรขณะนี้มีบางคนคิดภาษีมรดก อาจารย์ธิดาว่า ไม่มีทางเลยแก้ปัญหาไม่ได้ มีบางคนพูดถึงเรื่องอ่าภาษีที่ดินอาจจะดีกว่าหน่อย แต่ไม่แน่ใจว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณไปจำกัดการถือครองที่ดิน ก็อาจจะมีใครมาทำรัฐประหารใหม่อีกหรือเปล่าแบบเดียวสมัยจอมพลปหรือเปล่าก็ไม่รู้พอบอกจำกัดการถือครองที่ดิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาเลย นะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าโจทย์ ก็คือการเหลื่อมล้ำ ระหว่างคนรวยกับคนจนนะแล้วต่อไปเราจะได้ไปดูว่า ปัญหาการถือครองที่ดินปัญหาทรัพย์สินที่ไปกระจุกที่อยู่ในมือของคนส่วนหนึ่งนั้นเนี่ย และปัญหานี้ความเหลื่อมล้ำเนี่ย เราถ้าเราเดินไปข้างหน้าเราจะแก้อย่างไร นี่พูดเฉพาะเศรษฐกิจนะ พอจน มันก็เกิดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงโอกาสการเรียนการศึกษา การได้ผลประโยชน์ การประกอบอาชีพ จนกระทั่งความยุติธรรม ที่เราจำเป็นจะต้องร้องขอว่าความเหลื่อมล้ำนั้น ทำให้เกิดช่องว่าง และทำให้เกิดปัญหาของสังคมไทยวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะก็จำเป็นต้องลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ เราก็คงจะเดินหน้าต่อในปัญหา พื้นฐานของประเทศไทยเพื่อความเข้าใจร่วมกันอย่างเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเป็นภาวะวิสัยด้วยข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะไม่ว่าจะเป็นของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ของสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมและของธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างน้อย นะสามองค์กรใหญ่เนี่ยเป็นข้อมูลซึ่งเรานำเอามาใช้ประกอบและอาจารย์ธิดาศึกษาการวิเคราะห์สังคมไทยมาตั้งแต่ปีพศสามสิบกว่าๆมาจนถึงบัดนี้ไม่ได้หยุดเลยค่ะวันนี้ลาพี่น้องนะท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เราพบกันค่ะสวัสดีค่ะ